โอเคครับคุณโอสวัสดีครับผม มาหาน้องชายหน่อยละกัน อืม
ครับ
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 สวัสดีครับน้อง
ทำไม่ได้หรือเปล่า ทำไมเนี่ย กำลังกินข้าวอยู่เลยนะ
อะไรนะ
กำลังกินข้าวอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ หาเรื่องอ่ะ
กูได้ข่าวว่ามึงฆ่าน้องกูไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์
ไม่ได้นะ โอ้ย เอาแผ่นใส่ไหมครับ
โอ้
โอ้เสียงดัง ใส่ไหมครับ
อ๋อน้ำแข็ง น้ำแข็งเสียงดังมากน้ำแข็ง
ใส่ไหมครับ
หลบหลบ
ดีดีครับ
ไม่กูจะล็อกมันมันล็อกกูไอ้เหี้ย
ครับ ครับ
ไม่ตาย คือครั้งนี้ข้าจะฆ่าน้องเจ้าไม่ได้ข้าล้างแค้นไม่ได้ไอ้เหี้ย ฝากไว้ก่อน
ไม่รับฝากครับ
เดี๋ยวมึงเจอทำให้กูแน่เดี๋ยว
มาเถอะครับไอตัวด่าครับมาเถอะ
ผมให้โอกาสขอโทษค่ะ
ไม่ขอโทษ
ฮะ
ขอโทษ
โอเค ฉันทราบเพื่อรับพลักกรรมของเราไว้ได้เลยนะโง่ อืม
เป็นสายไหมครับ
เองก็หมาไอ้น้อง
โอ้
ตายซะ แล้วก็ อย่า เย้ หยุดการเวลาน้อง
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ว้า
จะตายไหมครับ
ยาก เราต้องตาย เพราะโทษฐานที่พาน้องข้า ย่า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 
เออ กูแดกเลย
ตายซะ แค่นี้ต้องชำระไอ้สัตว์กูบอกเลย
ใคร
กูกับมึงอ่ะ <laughs> มึงเข้ามาแบบมึงเจอกูแน่
ไม่เข้า
<laughs>
ใครเข้ามาแล้ว
เจาะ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  เฮ้ย
ครับ ครับผมเพื่อนผมอ่ะ
ว้า ตุยเลย
หนาวเลย
คือเราจะต้องความเสียวทุกคน ขออนุญาตปลอมตัวนะครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ
เด้งเด้งเด้ง สวัสดีพวกเรามาหาแล้ว สวัสดีพวกเฮ้ยเราเป็นพี่น้องกัน
ใครเขาถาม
มึงดูก่อนมึงดูก่อนมึงดูท่ากูก่อนดูท่ากูก่อน หยุด
ไหน ไอ้เอ๊ะ
เราเป็นพี่น้องกันไหม ก็ได้ไปเรียนกับอาจารย์ข้า วัดซ้ำหนึ่ง <laughs> วัดซ้ำหนึ่ง เราเป็นพี่น้องกันหยุด
เฮีย
หยุดสักทีหยุดได้แล้ว
ประโยชน์ เลย
เป็นพี่น้องกันกับข้าไม่ใช่เหรอ ท่านอาจารย์บอกข้าว่าข้ามีพี่น้อง
เฮีย คน คนมันเรียนเวลา โอ้ย
เจ้าไม่ได้น้องข้าเหรอ แล้วเจ้าเป็นใคร ศัตรูอย่างนั้นเหรอ
เพื่อน
ไม่ เจอตีกูน้อยเป็นไง
เอาไม่แก่ตายไหมครับ
เออ
ไอ้นี่
จดเลยไอ้เหี้ย จดแตก หอมสวย เจ้าเป็นใคร เขาถามเจ้าเป็นใคร
เฮ้ย
ฉันจะไม่ใช่ข้า อย่า
เฮ้ย
เนื้อ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ข้า
ย่า
โรดตำแหน่ง
ย่า ย่า ย่าย่า ย่า ย่า
ไอ้เหี้ย
ย่า
กูบอกแล้วกูเลย
ไป
ไปไหน
อ้า
อะไร เผาไปเลย ไหน ไปไหน เหรอ ไปไหน ไอ้เหี้ย ไปไหน
เฮ้ยกดตายจริง สัตว์ แต่ท่านอาจารย์บอกข้าว่าเจ้านั่นเองเป็นน้องข้า เจ้าเรียนมาจากนักซ่อมอะไร
ทำไม
อ๋อกูก็เรียนจากซ่อมแบบเหมือนกันนะ มันอยู่ไหนวะ ทำมาซิ ทำมาซิ ความไหม ทำมาเจอความไหม
ไม่ทราบว่าใครเห็นน้องชายผมไหมครับ
น้องชายที่อะไร
แล้วที่ใครเห็นน้องชายผมไหมครับ
กูอะไรน้องชายมึงทำไมหรอ
ใช่ครับใช่คุณครับ
มันมีเหี้ยอะไรไหมถาม
ใช่ครับไม่ครับ
ประตู
ดี จ้า
ข้าสร้างเอง
เออ
อ้าวเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ โอ้ย แหลกเอ้ยแหลก
มันตับแหมน
น้องไฟเป็นไฟครับ ครับไม่แหลกเลยเหรอครับ เฮ้ยผมแหลกไอ้เหี้ย แหลกอยู่ ตาย แหลกอยู่ แหลกเหรอ
ไม่ใช่น้องกูเหรอไม่ใช่เป็นน้องกูไง
โอ้แหลกตายเลย บอกกูแหลกอยู่
ฮ่า
พี่เองไม่ฟัง ไม่ที่แหลกอยู่
หนูไม่ต่อเหรออยากโกหกข้า
กูไม่ได้โกหกไอ้เหี้ย แหลกจริงไอ้สัส
เอาเหรอ
มึงไม่เห็นกูหรอก
เห็น
ไม่เห็น
เห็น
ไม่ตกเลย
นั่นไง ว้า จะเป็นใครกันแน่เนี่ย
กู แมน เตอร์ที่
เจอพ่อเหมือนกับตัวมากกันเลยเปล่า ไป เจอพ่อเตอร์แม่มึง <laughs> กูไปแล้ว กูลาก่อนอ่ะ สหาย นี่ข้ามหัวเป็นไงงง อะไรทำอะไร จ้าเอาเลยโก้ อ้าว
เตอร์ครับ
เจอพักเน็ตเปล่าอ้า โอ้ย เหี้ยกูออกดาวคานเลยสัตว์ ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โหลพ่อโหลแม่มึงอะสัตว์หลงหลบ
ไม่นี่
บรรยากาศที่สร้างสดใส สวยงามบรรยากาศในป่าท่านชม มีใครอยู่ในนี้ไหม
โอ้สวัสดีครับลูกค้าครับ
โอเคครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ขอเอา ลาเต้แก้วหนึ่ง
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่เหล้าครับ
เฮ้ยลาเต้ไม่มีไง
ไม่มีครับ
งั้นตายซะ จะอยู่เลยมึงอ่ะเอาตังค์มาให้หมด จ่าย ค่าที่ยัง จ่ายค่าที่ยังฮะ
ที่คุณครับไม่ที่คุณครับผมจ่ายได้ครับ
ข้านี่แหละเป็นเจ้าของ ไอเวน บอกให้จ่ายค่าที่ก็ไม่จ่าย แล้วมึงติดมาจากไหนใหญ่โตมาจากไหน
กูแหลกก็ไม่
ฮะ ไหลเหรอไหลใหญ่จัดไหลจัดไหลจัดมึง ไหลจัดเลยเหรอมึง
ไม่แหลก
ไล่ไล่ไล่หัวละตูด เจอกันเพื่อน ชาติอยู่แล้วไอ้น้อง โอ้ จากกันครับท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับผมไปก่อนแล้วจ้า EP 2เจอกัน
ไปเฮียกูแหลกแล้วกูหลุดเลย